สวัสดีครับผมนะ JUMBOH GUITAR Fire นะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของว่า กีตาร์นะครับเราจำเป็นที่จะต้องจับทุกวันนะครับเราอยากเก่งแน่นอนครับผมนะเรามีอาชีพอะไรเราก็ทำทุกวันแล้วมันจะเกิดความชำนาญถูกไหมเหมือนกันครับผมนะกีตาร์ก็เหมือนกันถ้าเราได้จับทุกวันเนี่ยนะครับนะอย่างน้อยๆวันละ1ชั่วโมงนะครับหรือครึ่งชั่วโมงนะครับนะแต่ต้องฝึกแบบว่ามีคุณภาพนะครับ นะแต่ก็ต้องฝึกตามแบบที่JUMBOH GUITAR Fire ให้ไปเนี่ยนะครับมันจะไวนะครับมันดีกว่าเราไปแค่ไล่สเกล แล้วก็ เอาไปใช้อะไรไม่ได้คือ อย่างเงี้ย นะครับคืออย่างเงี้ยไล่ได้ไหมได้ครับมันไล่ได้นะครับแต่ว่าคือมันไล่หนึ่งมันไล่เพื่อเรียนรู้เพื่อท่องจำนะครับแต่ว่าถ้าการเอาไปใช้งานจริงๆนะครับต้องเข้าไปเรียนในคอร์สของ JUMBOH GUITAR Fire ก็จะสอนเลยว่าอ๋อสมมุติว่าคีย์ C อันนี้ผมตั้งเป็น E flat นะครับ คีย์ C คอร์ดต่อไปเป็น F เนี่ยเราควรจะเล่นยังไงเนี่ยอันนี้แหละครับนะนี่คือวิธีการนำไปใช้แล้วถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไล่สเกล อย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันก็ไม่รู้จักการเอาไปใช้แล้วนะครับสมมุติว่าคีย์ C F นะครับก็คือเป็นการเชื่อมต่อตัวโน้ต เชื่อมโยงไปหาคอร์ดต่อไปนั่นเองสมมติ C F เนี่ย C F เห็นไหมครับ เห็นไหมมันก็จะเข้าของมันเนี่ยนะครับนี่คือการเชื่อมต่อตัวโน้ตนี่คือการนำไปใช้งานนี่แค่เปลือกเฉยๆนะครับถ้าคุณอยากเรียนรู้จริงๆเนี่ยเข้าคอร์สไปเรียนนะครับผมบอกได้เลยว่ามันมีอะไรเยอะมากหนึ่งเลยเนี่ยคุณจะ รู้วิธีการ improvise อย่างแท้จริงโดยไม่มั่วนะครับคือแบบลงเลยนะลงแบบไม่ต้องลุ้นอ่ะคุณเคย improvise กีตาร์ไหมแบบว่าสมมติ A minor นะครับคุณก็ได้อะไรอ่ะ pentatonic แต่พอเล่นไปสักพักคุณจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่ามันลงหรือเปล่ามันถูกต้องหรือเปล่านั่นแหละครับนั่นคือคำถามของคนทั่วๆไปเลยนะครับ เหมือนผมเมื่อก่อนแหละเหมือนผมเมื่อก่อนเนี่ยผมฝึกกีตาร์นะเฮ้ยมันใช่หรือเปล่ามันลงหรือเปล่าหรือมันถูกต้องไหมมันถูกต้องตามทฤษฎีไหมหรือว่า มันควรจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมก็ได้คำตอบเลยว่ามันจะต้องลงในโน้ต นะครับที่มันอยู่ในคอร์ดนั้นๆแล้วก็สำเนียงบริบทต่างๆอะไรเงี้ยโอ้โหเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลึกเลยนะเอาเป็นว่าคุณเข้าไปเรียนแล้วกันถ้าคุณเข้าไปเรียนคุณได้อะไรเยอะมากกว่านี้แน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้ และที่สำคัญคือประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือ เราต้องจับกีตาร์ในทุกๆวัน เห็นไหมมันจะคล่องเลยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นคุณดูผมไล่นะมันเพลินเลยเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่จับกีตาร์ทุกวันเนี่ยแน่นอนครับ1เลยนิ้วมันจะไม่ไป2นิ้วมันจะแข็งนั่นเองนะครับ3คือเราจะเบื่อแล้วเราก็ไม่มี passion กับมันเลยนะครับนะเวลาฝึกกีตาร์เราก็ต้องแบบว่าเอ้ยลูกพี่ JUMBOH GUITAR FIRE เห็นไหมเนี่ยไล่จบเลยเห็นไหม C เห็นไหมครับนะคือโอ้โหถ้าไล่ทั้งคืนก็ยังไล่ไม่หมดเลย อันนี้คือทำให้ดูคร่าวๆก่อนเห็นไหมครับนี่คือจริงๆแล้วนะผมไล่ได้ทั้งหมดแหละนะครับนะไม่ใช่ว่าผมเก่งไม่ได้อะไรแต่เราฝึกทุกวันไงเราเรียนรู้กับมันเห็นไหมเนี่ยคุณอยากได้แบบนี้ไหมใช่ไหมเพราะว่าบางทีเราไล่กันแค่ เนี่ยแค่นี้แล้วเฮ้ยแล้วมันไปใช้ยังไงมันต่อยังไงเฮ้ยโน้ตมันมีตั้งเยอะแยะถูกไหม เนี่ยเห็นไหมครับคือเวลาเราเล่นเป็นแล้วเรามีความรู้ในระดับหนึ่งเนี่ยเราจะเล่นอะไรก็ได้มันก็ดูเหมือนเฮ้ยมันเท่ว่ะมันเพราะว่ะถูกไหมนี่แหละครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะครับจึงจบตกม้าตายโดยการที่ ไม่ยอมเรียนรู้ต่อนะครับนั่นแหละครับนั่นคือเหตุผลเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าว่าผมว่าเอ้ยจะมาขายคอร์สอะไร คือคุณไม่ซื้อมันก็เรื่องของคุณถูกไหม อันนี้คุณคือคุณอยากอยู่กับที่อยากเป็นตัวถ่วงของวงหรือว่าอยากโอ้โหเกิดมาทั้งทีเล่นให้มันสุดไปเถอะผมบอกได้เลยนะครับกีตาร์กว่าเขาจะผลิตออกมาใน เกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับนั้นในชีวิตเนี่ยคือเล่นให้มันสุดไปเลยเล่นให้มันรู้เล่นให้มันจริงเข้าไปเล่นให้มันมีความสุขไม่ใช่เล่นแล้วแค่ได้ แล้วเอาไปใช้ต่ออย่างไงเนี่ยเห็นไหมครับมันเกิดคำถามเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วมันไปใช้ต่ออย่างไงอ่ะเดี๋ยวคือโอ้โหถามนักเรียนแต่ละคนผมมาเนี่ยคือแบบโอ้อาจารย์ผมได้หมดเลย สมมติอย่างนี้นะครับ เอาไปใช้ยังไง เอาไป improvise ยังไงมีหลักการยังไงและ โชว์ให้ผมดูหน่อยพอ improvise จริงๆก็ได้แค่ เนี่ยถูกปะคือมันมั่วมันสเปะสปะมันไม่มีทิศทางมันไม่มีแนวทางที่ถูกต้องและที่เป็นที่ควรของมันนี่แหละครับนี่คือหลายๆคนเนี่ย ตกม้าตายตรงจุดนี้ผมบอกได้เลยใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วแบบโห อยากเข้าคอร์สนะคุณแบบ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0831655688 ได้เลยผมบอกได้เลยครับหลายๆคนที่มาเข้าคอร์สถึงบางอ้อเลยครับคุณไม่ต้องไปที่เลี้ยวไหนไม่ต้องไปวกวนไม่ต้องไปอ้อมโลกอะไรกันแล้วแต่เนี่ยนะไม่ต้องอ้อมเลยพอมาถึงนี่มันตกจุดโอ้ยมันอ๋อเลยมันโอ้นี่แค่คือแบบว่าแบบฟอร์มของ C major เห็นปะเฮ้ยมันได้อย่างนี้เลยเหรอวะเฮ้ยมันแตกต่างกันนี่หว่ามันแตกต่างตรง เห็นไหมมันแตกต่างกันเลยอ่ะเห็นไหมครับนี่แหละครับเดี๋ยวผมถึงบอกว่ามันคือคุณมาเรียนเนี่ยครับผมนะโอ้โหไม่ต้องเสียดายคือเงินแค่999 บาทคุณตลอดชีพคุณรหัสเดียวตลอดชีพเข้าได้แล้วก็ถามได้ตลอดแล้วเวลาคุณไปฝึกแล้วเป็นยังไงคุณ ไป backing track อย่างเงี้ย คุณสามารถจะส่ง backing track เอามาให้ผมเล่นให้ดูก็ได้นะถ้าคุณอยากได้ลูกไหนเดี๋ยวผมประดิษฐ์คำประดิษฐ์วลีให้ เห็นไหม มันแตกต่างกันครับผมนะแต่ถ้าคุณไม่เรียนคุณจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเรียนแล้วเนี่ยเอ้ยโน้ตมันสามารถที่จะสร้างเป็นวลีเป็นคำพูดได้แบบเพราะ เห็นปะ คือคุณสัมผัสได้อยู่แล้วว่าอะไรมันเพราะอะไรมันไม่เพราะถูกไหมถ้าเล่นแบบนี้มันจะไปเพราะไง บางทีเล่นเพี้ยน เนี่ยบางทีคุณเล่นเพี้ยนเนี่ยเพราะว่าอะไรหนึ่งคุณไม่รู้ไงถูกไหมไม่รู้แล้วสองคือคุณ basic มันไม่ได้ด้วย basic การสไลด์สาย การ vibrato การสั่นสายนั่นเองนะการ ดีดถอยหลังอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นลูกแบบ นะเป็นลูกจุดเห็นไหมจริงๆแล้วมันเป็นแค่โน้ตเนี่ย เห็นไหมแต่ว่าเราสามารถสร้าง เห็นไหมเป็นโน้ตจุดเป็นโน้ตตัวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่คืออย่างที่ผมบอกไปโหคือแบบกีตาร์คุณเล่นไปคุณศึกษาไปคอร์สเนี่ยมันโคตรดี มันมาเนี่ยมันมีความไพเราะมันมีความแบบเฮ้ย คือมันเล่นเป็นอ่ะมันไม่ใช่เล่นมั่วก็คือแบบเอ้ยมันไม่ใช่แบบว่ากองแก๊ง เฮ้ยเข้าหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่ถูกด้วยมั้ยเฮ้ยยังไงต่อวะ เฮ้ยไอ้เงี้ยถูกป่ะเนี่ยคุณเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะถ้าคุณเป็นนะคุณรีบเข้ามาสมัครเลยผมบอกได้เลยครับมันดีกว่าอ่ะลองดูนะฮะระหว่างคนที่ไม่เป็นนะเล่นแบบเมื่อกี้แต่ละคนที่เข้ามาสมัครแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เห็นปะ คือผมพยายามทำให้คุณดูให้เห็นแตกต่างก็แบบ ราวฟ้ากับดินเลยอ่ะนะคุณสัมผัสได้คุณดูออกอะไรเป็นอะไรจริงไม่จริงผมว่าคุณดูออกคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณบอกเลยว่า เกิดมาครั้งหนึ่ง เล่นกีตาร์เล่นให้มันสุดไปเล่นให้มันรู้จริงๆและที่สำคัญคือเล่นให้มีความสุข คือ บริบทแต่ละคนต่างกันบางคนวัยทำงานก็เล่นกับวงถูกไหมเราจะทำยังไงให้ไม่เป็นตัวถ่วงของวง นะบางคนก็เล่นอยู่บ้านเราจะทำไงเล่นให้มีความสุขไม่ใช่เล่นแล้วน่าเบื่อแค่แบบว่า แค่นี้อย่างเดียวไม่ใช่คือกีตาร์มีอะไรอีกมากกว่านั้น เห็นไหมครับเนี่ยมันมีความไพเราะมันมีลูกดันสายมันมีการสไลด์ต่างๆและมันเข้าคีย์และที่สำคัญคือมันลงในการอิมโพรไวส์ของคุณเนี่ยแหละครับนี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยนะครับสำหรับแบบว่า ใครที่เริ่มต้นใหม่ๆอะไรเงี้ยผมมีหมดเลยครับนะลูกฝึกโครมาติกอะไรเงี้ย นะครับนะทุกวันนี้ผมก็ฝึกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นกีตาร์อะไรไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งนะผมก็ฝึกหมดเลย เห็นไหมคือมันทำได้ทุกอย่างแหละ เห็นไหมแล้วชัดเจนด้วยนะเนี่ยครับผมนะของจริงแน่นอนไม่ต้องห่วงจำว่ากีตาร์ไฟนี่คือแบบ ไป เห็นปะเนี่ยเวลาคุณมีความรู้คุณมีความสามารถคุณมีไอเดีย มีความถูกต้องมีเขาเรียกว่า รู้ว่าอะไรมันไปต่อได้ยังไงเห็นไหมคุณจะเล่นได้แบบเนี้ยมันโอเคปะ มันโอเคกว่าเดิมไหมล่ะเห็นไหม เห็นปะเนี่ยมันโอเคกว่านี้แน่นอนนะคุณโอ้โหถ้าอยากคุณเล่นเป็นมืออาชีพอย่างน้อยๆคุณไม่ต้อง ไปแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต้องเท่าผมก็ได้แต่ว่าเอาขอสัก 50% หรือว่าสักแบบ สักครึ่งหนึ่งสักแบบเอ้ยเราไม่ต้องการแบบว่าโอ้โหเทพอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหนึ่งเนี่ยเราต้องการ โซโล่ให้มันตรงห้องให้มันรู้ถูกรู้ผิดให้มันรู้ว่าอะไรควรไม่ควรเล่นและอะไรที่มันลงหรือไม่ลงจริงๆเนี่ยคุณต้องรู้สิ่งเหล่านี้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคุณจะใช้ในการแกะเพลงได้เลยนะ เห็นไหมใช้แกะเพลงไงหนึ่งสมมุติเนี่ยเพลงใจนักเลง เพลงใจนักเลงคีย์อะไรคีย์ F ถูกไหม แต่ถ้าวันนี้นักร้องคุณเจ็บคออยากจะร้องคีย์ E flat เฮ้ย ยังไงเลยใน E flat แล้วมันจะไปยังไงวะคุณดูนะคุณสังเกตนะอย่าเพิ่งออกนะคุณดูเลยเฮ้ยเราแกะ F มา แล้ว drop tune ก็ไม่มีด้วยเฮ้ยแล้วมันจะเล่นยังไงวะเนี่ยเฮ้ยอ๋ออาจารย์จัมโบ้สอนมานี่หว่าเฮ้ยมันมีบล็อกฟอร์มของมันอยู่ นะครับE flat เห็นป่ะเนี่ยคือคุณเล่นได้ทันทีแบบเนี้ยเอาป่ะ โอ้โหผมบอกมาขนาดนี้ผมเกลี้ยกล่อมคุณมาขนาดนี้ผมบอกได้เลยครับผม คือมันหายากมากสมัยที่ผมเป็นเด็กๆนะผมอยากเรียนแบบเนี้ยไม่มีใครสอนแบบเนี้ย คือมันยากมากอะนะครับคือเราไปที่โรงเรียนแต่ก่อนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยแน่นอนครับผม กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในลาม อย่างเงี้ยแล้วถามว่าจะเอาไปใช้อะไรต่อยังไงเนี่ยคือ มันไม่มีใครให้คำตอบอะถูกปะเนี่ยนะครับโหเป็นโอกาสดีมากที่คุณดูคลิปนี้จนจบผมบอกได้เลยครับคุณสมัครเรียนเผื่อเพียง999 บาท add ไลน์ไปที่เบอร์โทร 0831655688 โอ้โหคุณ add มาเหอะครับยังไงก็คือโคตรคุ้มอะ มันไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วถ้าคุณเดินทางไปเรียนสมมติ คอร์สละ 2,000 คุณเดินทางมาเรียนได้4ชั่วโมง นะโดยทั่วๆไปที่เขาสอนกันนะ4ชั่วโมง1แล้ว ในวันหนึ่งผมเชื่อได้เลยว่าคุณหมดค่ารถค่าน้ำมันค่ากิน 1,000 บาทแน่นอนนี่แค่1ชั่วโมงนะ1,000 บาทนี่เผลอๆว่าคุณยังไม่ได้อะไรเลย แล้วคุณคิดดู4ชั่วโมงและ เทียบกับผมเรียนได้ตลอดชีพเปิดดูได้ตลอดเรียนที่บ้านที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ขอให้คุณมีอินเทอร์เน็ตขอให้คุณเข้ารหัส Facebook ได้เนี่ยโห คือพูดขนาดนี้ต้องมาแล้วอ่ะจริงๆต้องมาแล้วไลน์ต้องเด้งแล้วอ่ะจริงๆเลยนะครับมันโอ้แบบ มันต้องมีอ่ะ และที่สำคัญเรียนได้ทั้งกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าคือมันใช้เทคนิคเดียวกันได้เลยสไลด์สาย เห็นไหมคือมันได้หมดนะไม่ใช่แค่ major อย่างเดียวคือ minor ก็สามารถที่จะเอามารวมกันเนี่ยนะมันมีอะไรที่ลึกซึ้งและแบบโอ้โหแบบคุณเอ้ยมันแบบ มันต่อยอดได้เยอะอ่ะมันเป็นคอร์สที่ไม่มันคือทั่วไปเขาไม่สอนก็หรอกแบบเนี้ยคือมันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งจริงๆนะครับถ้าคุณคือคุณต้องนั่งรถไปเรียนเอาอะพูดง่ายๆแต่วันนี้JUMBOH GUITAR FIRE จัดให้ในคอร์สของFacebook แล้วนะครับเพียง 999 บาทลงทะเบียนมาได้เลยรหัสเดียวตลอดชีพนะคือคุณไปเจอปัญหาอะไรคุณอยากได้เพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็ถามได้นะครับแล้วผมก็จะทำคลิปเนี่ยอัปเดตให้อย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับนะก็ จัดไปนะครับโอ้โหนะครับคุยกันมาเกือบจะ20นาทีแล้วเนี่ยนะ16 17นาทีแล้วนะครับนะผมบอกเลยว่า คุ้ม แน่นอนครับผมนะและที่สำคัญคือ มีคอร์สสอนปรับ เสียงกีตาร์ปรับเอฟเฟกต์ด้วยโอ้โหแม่เจ้า คือคุ้มมากอะคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอะใครดูมาถึงตรงนี้ผมบอกเลยผมให้ราคาพิเศษเลยจากปกติคอร์สละ999 บาทนะผมให้ไปเลยเพียง 1,750 บาทพอ ใครดูคลิปนี้เอาไป2คอร์สเลยเพียง 1,750 บาท ปกติคุณจ่าย 2,000 ถูกไหม วันนี้2คอร์สเอาไปเลย นะครับผมลดแลกแจกแถมไปเลยเพื่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเรียนจริงๆใครดูถึงตรงนี้แล้วแคปหน้าจอหรือคอมเมนต์หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทร 0831655688 นะอยู่รังสิตคลอง 1จะส่งเอฟเฟกต์มาให้ปรับหรือจะซื้อขายแลก turn กีตาร์ก็ได้เลยยินดีต้อนรับนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วกันนะครับนะผมขอเล่น ปิดท้ายนะครับนะใน กีตาร์แล้วกันนะครับ นะครับนะผมขออนุญาตใส่ delay หน่อย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ อย่าลืม add ไลน์มาที่โทร 0831655688 แล้วเจอกันในคอร์สครับ จัดไป